สวัสดีครับ สำนักพัฒนาสังคม โรงเรียนฝึกอาชีพ กรุงเทพมหานคร อาทรสังขวัฒนะ ขอนำท่านสู่การเรียนรู้อาชีพผ่านสื่อออนไลน์ วันนี้ขอเสนอการล้างเครื่องปรับอากาศด้วยตนเอง และเพื่อให้ง่ายต่อการสื่อสาร ขออนุญาตใช้คำว่าการล้างแอร์แทนการล้างเครื่องปรับอากาศนะครับ
เปิดแอร์เพื่อทดลองการทำงานของเครื่อง ถอดแผ่นกรองอากาศออกจากหน้ากากแอร์เพื่อนำไปล้างทำความสะอาดไขน็อตยึดหน้ากากแอร์ออกให้หมดทุกตัว ถอดหน้ากากแอร์ออก ระวังหน้ากากแอร์แตก ปลดสายไฟที่ต่อบนแผงวงจรออกให้หมด ระวังขั้วต่อเสียหาย ตรวจสอบกระแสไฟฟ้าที่สายเมนเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกไฟฟ้าดูด นำถุงพลาสติกมาคลุมแผงวงจรให้มิดชิด เพื่อป้องกันน้ำกระเด็นถูกแผงวงจร ถอดถาดรองน้ำออกเพื่อนำมาทำความสะอาด ตรวจเช็คความสะอาดของท่อน้ำทิ้ง หากสกปรก ให้ใช้สายยางสอดเข้าไปในท่อน้ำทิ้ง แล้วเปิดน้ำล้าง นำถุงขยะใบใหญ่สอดใต้แอร์ เพื่อรองน้ำทิ้งจากการทำความสะอาด ใช้แปรงปัดทำความสะอาดหน้าแผงคอยล์เย็นให้ทั่ว ปัดฝุ่นใบพัดลม นำน้ำเปล่ามาฉีดแผงคอยล์เย็นให้ทั่ว เพื่อชำระล้างฝุ่นละออง ฉีดน้ำยาล้างสิ่งสกปรกที่ครีบแอร์ให้ทั่ว รอเวลา สิบห้า นาที เพื่อให้น้ำยาล้างครีบแอร์กัดสิ่งสกปรกออกให้หมด ระวังอย่าให้น้ำยาเข้าตาและถูกผิวหนัง ฉีดน้ำเปล่าล้างครีบคอยล์เย็นให้สะอาด ฉีดน้ำเปล่าล้างใบพัดลม นำผ้าแห้งมาซับน้ำที่ครีบคอยล์เย็นออกให้หมด นำผ้าแห้งมาซับน้ำที่ใบพัดลมออกให้หมด ฟิลเตอร์ที่สกปรกมาล้างให้สะอาด ควรล้างเดือนละหนึ่งครั้ง และขึ้นอยู่กับความสกปรก นำชิ้นส่วนที่ถอดออกมาเช็ดทำความสะอาด และประกอบชิ้นส่วนนั้นเข้าที่เดิม ปลดถุงดำออกจากแอร์ และปลดถุงครอบแผงวงจร ประกอบอุปกรณ์ของแอร์เข้าที่เดิม ใส่ถาดรองน้ำทิ้ง และอย่าลืมสวมท่อน้ำทิ้งเข้าที่ถาด เสียบสายมอเตอร์สวิงและสายไฟโชว์เข้าที่บอร์ดอย่างระมัดระวัง ประกอบหน้ากากแอร์ให้สนิท ใส่แผงฟิลเตอร์ ขันสกรูยึดหน้ากากแอร์ให้แน่น ทดลองเปิดแอร์ใช้งาน
และเพื่อการปรับปรุงสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ให้ดียิ่งขึ้น ขอให้ท่านช่วยตอบแบบสอบถาม หลังจากการรับชมวิดีโอนี้ ขอบคุณครับ